Oh, I want you there with me. อุ๊ยขอบอุ๊ยขอบคุณดอกกุหลาบเลยนะครับอุ๊ยขอบคุณคำอวยพรด้วยนะครับ Luxury ใช่ไหม Luxury Happy birthday to you นะขอขอให้เป็นขอให้ทุกวันเป็นวันที่อะไรอ่านไม่ทัน วันที่แบบเธอนะตลอดไปวันนี้มีขอบคุณครับเป็นอะไรแบบมีขอบคุณครับใครพรที่มีสาระอยู่ในไอจีนะ <laughs> ได้เลย วันนี้เอาอะไรดีคะนะขอบ โอ้โห เดี๋ยวไม่ไม่รู้เลยฮะแป๊บนึงนะ Luxury แล้วก็ฤดูกาลนะครับนึงนะเดี๋ยวผมจะจำในสมองหนึ่ง ปราสาทครับพี่แอมเออ <laughs> ปราสาท พี่แอมได้ปราสาทแน่อะไรเงี้ย หน่อยวันเกิดนะสายขอบคุณครับตอนเกิดนะคะขอบคุณครับ แป๊บนึงนะ Luxury เขียนไงวะ จะละ โอ้ขอบคุณเขาเรียกว่าพุดดิ้งปะ หรือว่าเค้กขอบคุณครับ สุขคำอวยพรไอจีรอก่อนนะ <laughs> วันนี้ขอบคุณครับได้ในนี้ผมอาจจะไม่อาจจะแบบอ่านคำอวยพรไม่ทันก็ขอโทษด้วยนะครับแต่นี้อ่านทัน Happy birthday นะคุณสายขอให้มีแต่รอยยิ้มแบบนี้ตลอดไปนะมีขอบคุณครับ <coughs> แบบแบบ โอเครู้เรื่อง ยูไม่อัดจอไว้หรือ ฮะเดี๋ยวนะ เอาของผมนี้อ่ะยูนี่คือผมเหรอ ผมผมคือคือเหมือนมันมันสามารถ save ได้อยู่แล้วอะ ในเนี้ยแบบไป save ย้อนหลังได้อยู่แล้ว แต่มันจะต้องรอหน่อย มา ฝันดีนะอ้าวไปนอนแล้วเหรอแฟนฝันดีนะครับ ใช่ แค่มีเธอก็พอ แค่มีเธอก็พอ แค่มีอ๋อคาโป้สองไม่ใช่คาโป้หนึ่งก็แบบแปลก เอาใหม่ แค่มีเธอก็พอไม่ต้องการสิ่งของใด แค่มีเธอคอยกอดก็อบอุ่นไปถึงหัวใจ จึงไม่จำเป็นต้องมีราชโลที่ราชลีขอแค่เธอที่มีแค่มาซ้อมมานั่งตรงนี้เคียงข้างกัน อยากฟังเพลงนั้นเหรอ ไม่จำเป็นต้องมีของขวัญ ไม่จำเป็นต้องมีทองคำโอ้ แค่มีเธอคอยห่วงใยกันทุกวันทุกคืนยอมให้ฉันชนะตลอด ขอบคุณนะที่เธอคอยมาทำอะไรให้ฉันประทับใจอยู่เสมอขอบคุณอีกครั้งสำหรับแค่และช่อดอกไม้ที่เธอภูมิใจเสนอแต่ถ้าจะให้ดีอยู่เป่าเทียนกันไหมอธิษฐานให้มีชีวิตร่วมกันจนวันสุดท้ายโปรดอย่าหายไปไหนเลยนะเธอ แค่มีเธอก็พอไม่ต้องการสิ่งของใด แค่มีเธอคอยกอดก็อบอุ่นไปถึงหัวใจ จึงไม่จำเป็นต้องมีราชโลกที่รักชลีขอแค่เธอที่มีแค่มาสองมานั่งตรงนี้เคียงข้างกัน ก็พอ Happy birthday นะอุ้ยขอบคุณครับ <coughs> นี่แหละฤดูกาลแล้วก็สุขสันต์วันเกิดใช่ปะ ถ้ามึงนะ <coughs> รู้ขอบคุณดอกไม้ครับ <coughs> รู้พอมากค่ะ โลกกลัวความรักได้ไหมคุณสาย ลองลองไม่เป็นครับ เฮ้ยหรือว่าเคยอ๋อเคยฟังแต่โลกกลัวฝนนะดิ โทรศัพท์เครื่องเก่าหน่อยครับลองได้ครับแป๊บนึงนะ ผมดิสได้ทีละเพลงอะ ไม่รู้เลยอะถ้าใจไปได้ไหม ชื่อเพลงเหรอ ฤดูกาลกำลังจะพันผ่านดูของครับ พัดพายุที่มีออกไป แต่ไม่ได้พัดแค่ลมผ่านไป แต่เอาเธอไป ถ้าฉันจะรู้หรือเปล่า ที่ฉันจะทำ ต่อไปจากนี้ คือฉันจะฝืนแรงลมที่มี ต่อให้ต้องเจ็บเท่าไร จะขอ รอเธอกลับมา เธอทำให้ฉันฝันไปมากมาย ที่ยังยืนยันขอรอต่อไป เกิดมาได้รักใคร ก็คงต้องทำทุกอย่างเพื่อเขาไม่จากกันไว้ สวัสดีครับ แล้วก็สอนเกิดใช่ไหมครับนึงนะ <coughs> เสียงอะไรวีดวีดอะครับมันน่าเป็นเสียงเขาเรียกว่าอะไรวะ เอ่อ ที่มันที่มันที่มันอยู่ที่มันเป็นแอร์ด้านนอกอะที่มันที่มันที่มันเป็นแอร์แอร์แอร์ร้อนอะ น่าจะเป็นแอร์นั่นแหละครับ เวทนาคอยลองคิดกับเธอนะอุ้ยขอบคุณครับ เพราะมากครับอุ้ยขอบคุณครับ วันนี้จะสิ่งขารักคุณสายเออ คอยร้อนอ๋อคือมันเรียกว่าคอยร้อนเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวคุณสายเขา ได้ใช้ชีวิตแบบที่อยากใช้ครับ <laughs> ขอบคุณครับ คอเพรสเชอร์คืออะไร ได้ยินเสียงใช่ไหม นั่นแหละครับ มันเป็นเสียงของไอ้เครื่องนั่นแหละครับ เขียนไงวะ คือ <coughs> มันไม่มีเปิดเพลงด้วยเอาเปิดเพลงไม่ได้ด้วยมีเครื่องเดียว เดี๋ยวคงต้องตัวเล็กกระติดเดียวแล้วก็ต้องนั่ง เพลงให้ใจไปผมเคยร้องป่ะ ผมไม่มั่นใจอ่ะ เพราะว่าเพลงตอนตอนนี้ผมไม่ไม่สามารถฟังเพลงได้ฮะเพราะว่าผมมีเครื่องเดียวครับ ให้ยืม ให้ยืมโนเกียไปเปิดป่ะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดได้เหรอโนเกีย สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ขอเพลงเวลาเธอยิ้มไม่ไฟฟ้าอะไรค่ะเวลาเธอยิ้มหรอลองได้บอกไม้ได้ห้าคนเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบอกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนึงใจเย็นๆลองทีละเพลงก่อนนะ ได้วิทยุวันเกิดฉันปีนี้ ลองได้เอาไหมนะ ใน วันนี้เป็นวันเกิด วันที่ฉันได้เกิดนี่อยากลองอยาก มาใช่ไหม ฉัน คงไม่มีอะไร มากมายนอกจากอวยพรให้ตัวเองอยากจะขอ ดาวจากฟ้า มาทำไมทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้ตัวเอง ได้เจอแต่สิ่ง ดีๆอย่ามีเรื่องร้ายสาธุให้เธอเอ้ยให้เราเจอแต่สิ่งที่ดี เออ เฮ้ยทำไมอยู่ดีเสียงมันเสียงมันหายอะเสียงวิบวิบมันหายไปละ ว่านะ <laughs> ขอบคุณครับวันนี้วันนี้ว่างถ้าพ่อไม่ไล่ รีบเพลงให้มาได้เลยอุ้ยขอบคุณดอกไม้นะครับ ขอบคุณครับ อ่าเวลาเธอยิ้มแล้วก็มาเห็นปีนี้นะ ที่ผมจำได้นะ อุ้ยขอบคุณพุดดิ้งใช่ปะพุดดิ้งหรือเค้กเอาเค้กบอกมันเค้กเป็นเค้กวันเกิดเออขอบคุณครับ ชื่อเพลงว่าอะไรนะ เวลาเธอยิ้ม ของ Polycat ใช่ไหมเค้กจุด ใช่ไหม น่าใช่ ก็ไม่เห็นก็เห็นมันก็เห็นมันดิ้งๆไงฮะ ก็ไม่เห็นมันก็เห็นมันเวลามันมันเด้งๆก็เหมือนพุดดิ้งอ่ะแล้วสีมันเหมือนพุดดิ้งปะ ก็แรกก็นึกว่าเป็นพุดดิ้ง อยากฟังอยากฟังให้เอ๊ะอยากฟังเพลงให้ Happy Birthday คิดว่าเพลงของใครเลยครับ อ้าวนี่เป็นวงออกเปลี่ยนเปลี่ยนที่เลยฮะเปลี่ยนบ้านอันนี้อยู่บ้านปู่ เห็นไม่ชัด ขอบคุณยี่สิบเอ็ดดอกนะครับ เพลงเธอเอาใจให้ฉันไป เพลงนี้น่าจะไม่เคยฟังอะครับ ชื่อเพลงให้จุดจุด Happy Birthday เพลงอะไรอะ ไม่รู้ต้องต่อทางการหมู่ดอกไม้ มากมายขนาดนั้น เธอจึงได้ครอบครองรอยยิ้มที่สวยงามขนาดนี้โอ้ โห ทำให้รักใครไม่ได้อีกเลย วินาทีที่เธอทำกับฉันมาขอบคุณขอบคุณพอนะครับความอยู่ในสลายเพราะได้เจอในที่คู่ควรฉันขอบพระคุณและให้คำสัญญาว่าจะรักษาไว้ฉันไม่ต้องการใครอีกดวงดาวทั้งฟ้าต้องเสียใจและไม่มีสิ่งไหนสวยงามต่อไปตามที่โลกนี้มีคนอย่างเธอ และฉันคือคนโชคดีเมื่ออ่านความหมายทุกคำกวีไม่มีบทไหนงดงามอีกแล้วตามที่โลกนี้มีชื่อเธอ บอกให้ฉันเป็นคนสุดท้าย ได้ไหมเธอคือชีวิตและลมหายใจ นี่ รอยยิ้มหรือเวลาเธอยิ้ม ถ้าเธอหายไปลองได้ครับแป๊บนึงนะ ผมติดได้ทีละเพลงนะครับแป๊บนึงนะ มีอะไรบ้างวะ อะไรวะ อ๋อ ว่ากับฉันปีนี้ ปีใหม่ปีนี้เหรอ ปีใหม่ปีนี้ คออ๋อเพลงของสลันลองลองลองไม่ได้ครับแต่เคยฟังนะ วันนี้ขอบคุณครับวันเกิดทั้งทีก็จะไม่เห็นเต็มหน้าเราไม่ได้ครับ จีบอยู่ร้องได้เพลงรอยยิ้มครับร้องได้ครับหนึ่งนะ เดี๋ยวผมลืมเพลงอีกแล้ว ชื่อเพลงว่าอะไรวะ แป๊บนึง ลึกลึกก่อนนะ เพลงอะไรวะ เพลงนั้นเพลงอะไรวะ อ๋อวันเกิดฉันปีนี้ โอเค ผมรักได้ฟ้าร้องได้ โอ้โหช้ามาก เฮ้ย <laughs> บอกมาแล้ว เพลงอะไรวะมันคุ้นๆชื่อเพลงอะแต่ไม่รู้ร้องได้เปล่า เสียงดังอยู่นะ เพลงสำคัญร้องได้เพลงร้องได้ หมดมาอีกปีแล้ววันเกิดฉันที่ไม่มีเธอ ออกไปเจอใครก็เหมือนเดิมไม่มีใครที่เป็นเหมือนเธอ กลับมาที่ห้องนอนกับเค้กหนึ่งปอนด์จุดเทียนอธิษฐานเหมือนที่เธอเคยบอก ฉันในตอนนั้นมีเพียงพรข้อเดียวที่ฉันอยากจะขอและเป็นเพียงข้อเดียวที่ฉันยังเฝ้ารออยากให้เธออยู่ด้วยกันอยากให้เธออยู่ด้วยกันเหมือนเคยวันเกิดฉันปีนี้ขอเธอกลับมาได้ไหม เธอก็ฉันเอาไว้ อีกครั้งเหมือนวันนั้นที่เราเคยรักกัน Happy birthday to me ฉันยังรอเธอตรงนี้เสมอ ถึงแม้รู้ดีว่าเธอคงไม่กลับมา ได้เป็นรีสอร์ทครับแต่ไม่มีคน โอ้อีกนิดไม่เห็นทั้งตัวเลยนะ ทำไม ไหนมีเพลงอะไรอีกนะครับ หมดแล้ว ทุกคนวันนี้ผมน่าจะลงไวนะครับเพราะว่า แบตไม่อำนวยครับ <laughs> แบตไม่อำนวย ปิด list เดี๋ยว list เปิด list เดี๋ยว list ให้เอาดีมันถ้าถ้าเปิด list มันมันเยอะแน่เลยอะ หลงรัก